หันหลัง หันหลังเหรอ ไฟแดงได้ไหลถูกค่ะ ဟိုဒီမှာလုံးဝတဲ့ဟိုညအိတ်ခေါ်
คือที่เป็นห่วงก็คือเป็น
ว่า
แล้วผู้ว่าคนใหม่ก็โอเคนะ
ตาว่า
มาเชียงใหม่ก็น้ำท่วม
လူရ ဒီတော့
ขับที่ใหญ่ อยู่นี่
ประจำจังหวัดเชียงใหม่
พื้นที่ที่ผมกับที่เมียนมาด้วยนะเพราะว่าเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเก็บเงินค่าบริการ
ค่ะ
แพงเกินไปอันนี้ก็มันกระทบกับ นายจ้างเราด้วย นายจ้าง อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวแปลก่อน
คือที่นี่หลายอะไรทางเหนือเนี่ยอยู่สถานที่ใหม่มาว่าแต่ก็หลาย
แล้วเป็นห่วง เรื่องแรงงานที่มาที่นี่อย่างกรณีเรามาวันละเป็นพัน คือที่นี่มันไม่ใช่สถานทูตพม่า เพราะฉะนั้นมันไม่ได้รับการในการคุ้มครองแต่ว่าเมื่อกระทรวงแรงงานเราได้อำนวยความสะดวกที่สุขอนามัยอย่างเนี้ย เรื่องของอาหาร เรื่องการเจ็บป่วยอย่างเนี้ยมันจะต้องดู ศูนย์พยาบาลเรื่องขยะอย่างเนี้ยมันต้องดูให้เทศบาลแม่ริมหรือว่าอะไรพวกนี้มันต้องบูรณาการแหละอย่างน้อยก็ต้องให้ เกียรติทางจังหวัดของแรงงานเชียงใหม่ของเราเนี่ยร่วมทำงานด้วยกัน จัดหางานจังหวัดแรงงานจังหวัด
တန်ရုံးနဲ့လည်းပတ်သက်ဆိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့ရဲ့တက်တဲ့ပူပေါင်းမှုကြောင့်မလို့ညီမတို့ကဒီစခန်းကိုဖွင့်ပြီးတော့လုပ်ဆောင်ပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်တဲ့ပြီးတော့ဒါကသူတို့ဟိုဒီနေ့ဟိုတရက်တရက်ကိုတစ်ထောင်တော့လုပ်နေတဲ့ခါကျတော့အလုပ်သမားတွေအတွက်ဟိုပေါ့ဟိုကျန်းမာရေးပိုင်းဆိုင်ရာရောနေဖို့စားဖို့သောက်ဆိုင်ရာတွေရောသူတို့စိတ်ပူပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါလေးကို
ยาว แล้วเขามีอะไรฝากไหม มีอะไรฝาก
အော်ဟိုဟာမှာကြားကြရှိပါသလားတဲ့
မရှိပါဘူး။ဒါကတော့လုပ်ငန်း process တွေကိုရှင်းပြတယ်။
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะแต่ท่านอยากอธิบายแต่ละจุดที่
ที่เรื่องของยาเสพติดอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังแต่ว่าในส่วนของคาดการณ์ของทูตแรงงานอะไรเขาแต่ว่าในเรื่องของ การที่ อะไรอะในเรื่องของการจัดระเบียบ การมีป้ายเส้นทางอะไรพวกนี้มันต้องมี ป้ายอย่างนี้ป้ายภาษาเมียนมาภาษาอังกฤษภาษาไทยอย่างเนี้ยเพราะบางครั้งนายจ้างมาเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเส้นทางมัน ไปยังไง
ပြောချင်တာတော့ถ้าเกิดเราจ่าย City 7 มาเราก็จะจบที่ City 7 แล้วก็ให้ทำไป
ไม่มีคิวไม่มีโควต้าพิเศษนะ ไอ้ที่เขาร้องเรียนมาเนี่ยร้องเรียนอย่างนี้เนี่ย
ဒီလို မျိုးဟို ဟာတဲ့ဟိုပါကြည့်နေပါတယ်ကြွားတယ်မရှိဘူးဟို
ဒီမှာတော့
တိုင်ကြားလာတယ်မျိုးတိုင်ကြားလာတာမျိုးပါ
ဒီမှာဟိုနားလည်မှု လွဲသွားတာလို့ဟို ပြောနေရ
ไม่มี พอดี พอดีมันจะมีเรื่องถ้าเกิดคนที่มาแล้วก็บอกว่า อะไรนะ สัจจะฟรี
စက်တပြီ
ค่ะ
တွေ့ပြီး ပြီလို့
ค่ะ น
ဒီမှာလည်း AC
จของสัจจะฟรีค่ะก็เคยไปเจอกันแล้วค่ะสองรอบ
ที่นี่มีตม.มาบริการ
ไม่มี
ไม่มีนะไปเราเดินไปเราเดิน
เชิญเลยค่ะ จุดแรกก็ถ้า เริ่มตรวจเรื่องความปลอดภัย
มีป้ายไหม
ก็มีอาวุธไหม
มีป้ายไหม ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่หนึ่งมันทั้งหมดมี5 จุดที่5เนี่ยใช้กี่นาที
တယောက်လို့တမတယောက်ပေါ့အစားနေပြီးတော့ဆိုင်စတာစစ်ကနေစပြီးတော့တစ်ကနေကောလာကဘယ်နှမိနစ်ကြာပါ
15မိနစ်နဲ့
5ถึง20นาทีค่ะ
โล
ถ้า
15 นาที
ค่ะ ค่ะเรารองรับข้างในประมาณ150คนหลังจากนั้นก็จะให้แรงงานที่เหลือนะคะก็นั่งรอตรงนี้ประมาณ400ကတော့ဒီမှာပိတ်ခဲ့ရတော့တနေ့ကြာ နော်ဒါပေမဲ့သူအလုပ်ဖြစ်နေပါတဲ့
ခင်ဗျာ ဟောဘယ်ညနေဟိုတော့
จุดแรกนี่จะเช้ากว่าจุดอื่นนะคะแต่เริ่มทำงานจริงๆก็ประมาณ8ไม่ได้
ต้องเป็นขั้น
ဆို လို့ရှိရင်ဥပမာဟိုပါပေါ့ညီမတို့ဒီ သူရတော်လာတဲ့ထိုင်မယ်တိုးရင်ဆိုရင်ညီမတို့ဒီမှာဒါတွေ့တဲ့နေရာမှာ มีข้อสงสัยเราก็จะส่งให้กับเจ้าหน้าที่ว่าวันนี้มีผู้นั่งประชาชนเราก็จะมีการตรวจสอบของทางหน่วยงานของตมตรวจของ ตรวจภาษานะคะได้ตรวจภาษาก่อนแล้วจุดที่สองก็จะไปตรวจอย่างอื่น ညီမတို့ ไปนี่
คือคน เมื่อกี้ถามนะถ้าเราไม่มีโมบายที่จะออกตระเวนขยายเนี่ยเราก็จะต้องเพิ่มจำนวนความเร็ว สมมุติว่าความสามารถ capacity มันได้วันละ 1,500 อะไรเนี่ยมันจะได้รวดเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่5ขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนไหนที่มันจะรวมกันได้ให้เป็น one stop service เนี่ย โดยที่ทางพม่าเนี่ยเขาไม่อยากใช้ซอฟต์แวร์ไทย เพราะเขาบอกว่าเขาจะต้องเป็น common เป็นซอฟต์แวร์ของเขาเพราะหัวของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเนี่ยกระทรวงแรงงานของเราเนี่ยเราจะต้องเจรจากับเขาว่า ขอให้เขาเนี่ยได้ยกระดับหรือพัฒนาซอฟต์แวร์ไอ้ตัวนี้ให้มันรวดเร็วขึ้นเหมือนเราทำพาสปอร์ตนะครับเมื่อก่อน
ဟို
ถูกมาก120,000นี่ถูกนะ
ဒီမှာ
นายจ้างก็มาส่ง
ตัวเอกสาร
ตรวจ
ค่ะจะเริ่มก็คือเริ่มตรงนี้ค่ะ
แล้วนั่งมีสัมภาษณ์อย่างนี้
ค่ะจะมี แล้วก็จะมี เป็นမိနစ်လောက်ရှိနေတယ်
เหมือนที่หน้าศาลากลางใช่ไหมพอที่นี่อ่ะมี แรงงาน ลาวกับกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่ไม่มีลาวเมียนมาล้วนๆ
เออ เออไม่หมายถึงว่า
คืออย่างนี้ที่ผมถามนะ
อันนี้จะต้องให้แบบคนที่จะมาต่อที่นี่ก็คือรัฐบาลพม่าต้อง
ทาง เฉพาะ รับรองนี
รองรับรอง
ต้องสัมภาษณ์
่เป็นข้าราชการ
แล้วกระบวนการตรวจสอบนี่ใครเป็นคนตรวจสอบ
เนี่ยกำลังถามนี่เขานี่
เออ
เขาไม่ได้ลงตามความจริงแล้วเราตรวจสอบพบเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ก็เราก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า พลเมืองใช่ไหมคะ
ไม่ရှင်းပြတာ
คืออันนี้มันเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลพม่าเขาเพราะฉะนั้นผมเลยถามว่าถ้าในกรณีเขาตรวจเจอเนี่ยถามกับหน่วยราชการไทยได้ไงผมกำลังจะถามเขาว่าเขามีเบอร์แรงงานจังหวัดไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
เนี่ยอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นนี่จะไหนงานจังหวัด
อ๋อ ประสานจะ
อย่างเนี้ย
นี่กันนี่รัฐกันรัฐ
เพื่อที่ให้เขาปฏิบัติตาม
คือปัญหาตอนนี้อย่างที่กรรมาธิการมานี่ตรวจสอบว่าไอ้เรื่องนั้นอะจริงแค่ไหนเราก็แบบจะมา ถามแค่สองฝ่ายคงมันก็ไม่ได้ข้อมูลที่เท็จจริง
ผมได้ข้อมูลด้านอื่นอยู่แล้วแต่ผมไม่จำเป็นต้องบอกเอาใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยผมมาพิสูจน์ว่าข้อมูลที่ผมได้มานั้นเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มันพอที่จะหักล้างกันได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นการที่มาเนี่ยมันมีหลายประเด็น
ใช่ไหมคะ อ๋อ อืม อืม อืม
มาเนี่ย เมื่อเขาไปจ่ายเงินผ่านเซเว่นมาถูกต้องแล้วเนี่ยเขาจะมี running number Q อ่ะ
ค่ะ
เขาก็มาปกติเขาไม่ต้องจ่ายก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าด้วยข้อจำกัดว่าแรงงานเมียนมาเยอะมาก บางคนก็ไปผ่านโบรกเกอร์ก็มาซื้อความสะดวกก็จะเอาซื้อความสะดวกเนี่ยเขาก็มาแบ่งปันกันใคร
อ่า มาซื้อ อืม
กับใครผมก็ไม่รู้นะ
อืม
เขาไม่ได้คิดเงินแล้วหลังจากผ่านเซเว่นมาแต่ว่าเขาก็ร้องเรียนนายจ้างไทยบางคนก็เป็นคนจ่ายให้บางคนก็เมียนมาเขาจ่ายเองเพราะฉะนั้นการที่มาเนี่ยแต่ละศูนย์ไม่เหมือนกันบางศูนย์เนี่ยก็มาเสร็จแล้ววันหนึ่งไม่เสร็จเพราะถูก
อืม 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 อืม
VIP มีคิว
อืม
ถูก ซื้อคิวซื้อ
อ่า
อำนวยความสะดวกไอ้คนที่มาเนี่ยอุ้มเล็กเด็กแดงมาเนี่ยต้องนอนค้าง
อืม อืม
แต่ที่นี่ผมก็เลยถามว่ามีไหมนอนค้างเขามีนอนค้างไหม
ที่นี่เขารองรับได้วันละเท่าไหร่
ก็เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกว่าประมาณ
Actually ค่ะสูงสุด 900
900
ဒီမှာတော့မိုးရမြေလူ
คือแต่ละศูนย์ก็ประมาณนี้แหละผมก็เลยบอกว่าทำไมเขาไม่ขยายรถโมบายไปทำไมเขาไม่ขยายศูนย์
လူ မကြီးလို့တော့ ခေါ်နေရ
อันนี้ก็เป็นเรื่องนโยบายที่กระทรวงแรงงานต้องไปดูคุยกับรัฐบาลพม่า
แรงงานพม่า
ลำปาง
17 จังหวัด
17 จังหวัดภาคเหนือเห็นไหมมันมารวมที่นี่ที่เดียวไง
อ๋อถ้าอย่างนี้ล่าช้าไม่ได้อืม
แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาเหมารถกันมาอย่างเนี้ย ใช่ไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นผมเนี่ยกำลังมาดูว่าแรงงานเมียนมาเนี่ยอยู่ในประเทศไทยหลายล้านคน แต่คราวนี้เราจะจัดระบบให้ทุกคนเข้ามาในระบบได้อย่างไร ผมก็เลยไอเนี้ยเพื่อสิทธิมนุษยชนใน ILO เขาด้วยว่าการที่มาอย่างนี้จะต้องได้รับการดูแลในเรื่องของสิทธิพื้นฐานของประชาชน เช่นการอาหารอย่างเนี้ยดีไหมแพงไหมเอาเปรียบไหม
อืม
ในเรื่องของที่อยู่พัดลมแอร์ที่พักที่นั่งสะอาดขยะขยะอย่างเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งที่นี่ไม่ใช่สถานทูต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอกสิทธิ์ของประเทศต่างๆที่มาไม่มี เป็นการประสานระหว่างกระทรวงแรงงาน
อืม
กับรัฐบาลพม่าที่จะให้มาตั้งศูนย์ที่นี่
อืม
เพราะฉะนั้นการที่มาที่นี่เนี่ยเขาจะต้องเคารพในเรื่องของกฎหมายไทยด้วย เช่นจะต้องแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดในฝ่ายปกครอง จะต้องแจ้งห้าเสือแรงงาน จะต้องดูแลในเรื่องของท้องถิ่นอย่างกรณีเทศบาลแม่ริมอย่างเนี้ย
ค่ะ
นายกเขาต้องดูเรื่องขยะเนี่ยเอาไปไหนเป็นยังไง
โอเค
ให้มีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยเราจะต้องทำยังไง เพราะคนเป็นพันคนเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะ ในภาวะวิกฤตบางเรื่องนะอย่างกรณีกัมพูชาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ทำการวันจันทร์วันเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยคนจะเต็มหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาผมมา วันที่เขาทำการเนี่ย ผมก็จะไปสัมภาษณ์ พม่าที่มาเนี่ยว่าคุณมาอย่างไง บางคนก็ไปเจอผ่านโบรกเกอร์มา บางคนก็มาหลายรูปแบบอะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาที่นี่ก็เลยพอดีข้อจำกัดมันมาวันนี้ มันมีประชุมหลายหลายเรื่องก็เลย ต้องมาวันจันทร์นะมันเลื่อนมาครั้งหนึ่งแล้ว นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่า ท่านชัชวาลกับแรงงานจัดหางานจังหวัดแรงทีมห้าเสือแรงงานเนี่ยครับ ก็มาให้อำนวยความสะดวก จัดการที่จอดรถ การจัดที่พักเป็นยังไง แล้วก็สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ที่กระทรวงแรงงาน มติครม.ออกมาแต่ละครั้งนั้นเนี่ย
อืม
ทางรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยเราเจรจากับทางรัฐมนตรีแรงงานพม่า หรือทูตแรงงานหรือสถานทูตเขาอย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็จะได้นายจ้างประเทศไทยด้วย จะได้แรงงานพม่าที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะได้เข้าระบบ เช่นเราจะให้เขามีซิมโทรศัพท์ในประเทศไทยไหม
อืม อืม
เราจะต้องเอาระบบภาษีไปจับแรงงานทั้งหมดเลยไหม
อืม
คือไม่เราไม่ใช่ไปเก็บภาษีเขานะ
ค่ะ
แต่ชื่อแต่เลขทะเบียนภาษีเนี่ยเราต้องดำเนินการ อย่างวันนี้เขามาอยู่แล้วเขาจะ ขอสัญชาติไทยหรือโดยวิธีบัตรอะไรต่างๆเนี่ยเลข00เลข05เลข06เลข6เลข8อย่างเนี้ย เราจะมีขั้นตอนอย่างไรเพื่อที่จะ ทำแล้วเนี่ยให้มันเรียบร้อยอ่ะ
แสดงว่า
ดูแลไทยเหมือนกับฐานข้อมูลเกาหลีใต้ที่ดูแรงงานไทย
ใช่
ในขณะที่เรามีผีน้อยเยอะนะเขารู้หมด
อ่า
แต่ในขณะที่เมียนมาเรามาอยู่ตั้งหลายล้านคน เรายังถามว่าเอ้าคนนี้มาอยู่เชียงใหม่ แต่อยู่ๆพอมา ขึ้นทะเบียนต่อใบอนุญาตเสร็จไปมีนายจ้างอุบลแล้ว
อืม
ย้ายถิ่นไปแล้วเราตามไม่ได้แล้ว
อืม
เราตามไม่ได้แล้วเดินการ
อืม
มารับฟังข้อเท็จจริงก่อน แล้วก็มาเห็นข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็บางครั้งเราก็ขอความร่วมมือทางพม่า
ค่ะ
ที่พอใจพื้นที่แต่ว่าในเรื่องของการบริการจัดการเนี่ยยังไม่พอใจเนื่องจากว่าน้อยไป
อ่า อืม
ศูนย์เนี่ยน้อยไปกับ17จังหวัดเนี่ยเพราะฉะนั้นแรงงานที่อยู่ขอบชายแดนเนี่ย เขาก็ต้องมาที่นี่เพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ยทำหนึ่งการจราจรติดขัด
อืม อ่า
สองเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง ใช่ไหมวันนี้อุบัติเหตุประเทศไทยเราปีนึงคน10คนแต่บ้านเรา
อืม
17,000 คนอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นเราอะไรที่ไม่จำเป็นเดินทางก็ไม่ต้องมา
การ
แล้วต้องเร็วขึ้น
ใช่จันทร์อังคารพุธพฤหัสจังหวัดนั้นจังหวัดนี้มันน่า
จังหวัดนี้จังหวัดนี้อะไรเงี้ย
คือปกติแล้วเนี่ยคือภาคเหนือมันไม่มีสิทธิ์เลือกไงอื่นในภาคใต้อย่างเนี้ยเขาก็บอกว่าคุณสะดวกที่ศูนย์ไหน
จะบริหารจัดการง่าย อืม
จะศูนย์สมุทรสาครสุราษฎร์
เออ
ก็จิ้มพอเราจิ้มเสร็จแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนศูนย์ไม่ได้นะ
อ๋อ
อย่างนี้เพราะฉะนั้นพอเมื่อมันมีหลายศูนย์อย่างเนี้ยเราก็เอาศูนย์ใกล้บ้าน
การรันคิว
มาเพราะพม่าเขา
อืม
ผ่านเซเว่นเสร็จเนี่ยมันก็ไหลกลับไปพม่าเลยนะเงินเขาอะ
อ๋อเอา
โอนไปพม่าเลยนะครับไม่ใช่ได้เซเว่นนะครับเซเว่นได้10 บาทต่อคนนะ
อ๋อ
หลายเรื่องเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันอยู่ที่การจัดระบบ แล้วก็เรื่องของการออกกฎหมาย เรื่องการเจรจา
ถ้าอย่างนั้นที่การร้องเรียนน่ะที่มีไอ้โหอยู่ตรงไหนอ่ะท่านทหาร
ช่วงโวก็มาเรื่องของการบริการหน้าศูนย์นี่แหละ
อืม
คือทุก
ที่มันรอนานใช่ไหม
คนซื้อความสะดวกกันต่างคนต่างยินยอมในการจ่าย
อืม
เพราะฉะนั้นการยินยอมในการจ่ายเนี่ยอยู่ในพื้นฐานของความไม่เดือดร้อนคนอื่น
อืม
ใช่ไหมการไม่ไปริดรอนสิทธิ์ของคนอื่น
อย่างนายจ้างบางคนอย่างเงี้ยเราก็นั่งรอเขาเขาก็ไม่มา
อ๋อ
นั่นน่ะดิ
เป็นปัญหาแบบนี้
สละคิวไง
ก็จะไปสละเราไม่รู้ว่าใครจ่ายบ้างไงคะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าใครมาจ่าย
คือทางนี้เขาไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลเนี่ยในการลิงก์กันพอใครไปจ่ายเซเว่นเนี่ยฐานข้อมูลจากเซเว่นเนี่ยมันต้องลิงก์มาในศูนย์
อืม ก็ลิงก์มานี่
ใช่ไหมเนี่ยอย่างเนี้ยเมื่อกี้ผมเลยถามว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยกับการดำเนินการให้มันเป็น
อืม
one stop service เนี่ย
มันยังไม่เชื่อม
ทางพม่า
ข้อมูลจะลิงก์
เราก็ไม่มีฝ่ายของ ที่ไปตรวจอย่างเนี้ย
ไปตรวจในไส้งาน
ไปตรวจในไซต์งานเนี่ย
อ๋อ
เอกสาร
ไส้งานหรือเปล่า
อ๋อไปคิดว่ามีเลี้ยงกาแฟคนงานด้วย
ยามก็เยอะ
มีน้ำด้วยใช่ไหม น้ำฟรีนะ น้ำแบบขวดถัง ทำดูพูดแรงงานเนี่ย
ย้อนแสงเองมันมืด
เขา มีอะไรบ้าง
ใช่หรือไม่ หรือ
จำไว้นะ
เอาเถอะนะหรือบล็อกเกอร์เป็นคนเสนอขึ้นไป มีสองประเด็นนี้
เดี๋ยวผมถามลูกน้องลูกจ้างกี่คน
ผมไม่มี
อ๋อไม่มีหมายความว่า
คือผมเคยไปจัดงานจังหวัดที่นี่
อ่า
แล้วเขารู้จักผม
อ่า
ก็ยังมีการสอบถามเรื่องเหล่านี้อยู่ เนืองๆ
อ่า
เพราะผมเป็นคนที่ดูแลทั้งต่างด้าวทั้งนายจ้าง เขาก็เลยกำหนดโดยถูกต้องตามกฎหมายของเมียนมาไหม
นี่
หรือ บล็อกเกอร์เป็นคนเสนอขึ้นไป
คือก็เมื่อกี้ก็ถามแล้วคือค่าธรรมเนียมเนี่ยมันไม่มีกำหนด มันไม่ต้องจ่ายไงก็จ่ายเซเว่นเสร็จแล้วก็มาที่นี่ได้ตามคิว
ก็นี่คือปัญหาไงตามคิวมันไม่ตามคิว ที่ร้องผมมาเนี่ยคิวที่หนึ่งมา7 โมงเช้าพอถึงเวลาเปิดแล้วบอกคิวเต็ม แล้วเลื่อนมาจน นับไม่ได้อะเขาถึงร้องมาแค่นี้ประเด็นมันอยู่แค่นี้ แล้วจ้างด้วยแล้วตัวแรงงานต่างด้าวด้วย
ก็เมื่อกี้ผมถามไปเกือบครบแล้วแหละ
ครับ
ว่ามันจะเดือดร้อนถึงนายจ้างบางคนก็มาแล้วก็ นายจ้างก็เสียเวลา ในการที่จะขาดแรงงานที่จะต้องมาเสียเวลาที่นี่
อันสุดท้าย มันชอบด้วยอะไรต่างๆทั้งปวงไหม แค่นี้
คือผมฟัง
ครับ
มันไม่มีกฎหมายที่จะให้เก็บแต่ว่าคนที่มาทำเนี่ยมันทำกันเอง แต่อันนี้มันก็คือมาจ่ายกันเองอ่ะจ่ายความสะดวกกันเองเพราะฉะนั้นการจ่าย สะดวกกันเองเนี่ย
ก็นี่ไงผมจะถามโทษครับ
มัน ผม
หมายถึงพวกเบอร์เกอร์
มันจะต้องไปควบคุมไม่มีโบรกเกอร์
ถูกต้อง
สองรัฐบาลไทยเนี่ยมันจะต้องเขาจะต้องเจรจากับรัฐบาลพม่าใช่ไหม
ถูกต้องครับโอ้โห ผมต้องการคำตอบอันนี้จากท่านด้วย
คือผมเข้าใจอยู่แล้วไงแต่ว่าเรามาที่นี่เราพูดมันไม่มีประโยชน์ในการแก้ปัญหานี่เราพูดกับเจ้าที่ปฏิบัติ
ครับ ก็นี่ผมถึงมีผมมีหนังสือถึงท่าน
มาตั้งแต่
ขอบคุณมาก
หลายอาทิตย์แล้วไงแต่ว่าผมไปดูศูนย์อื่นก่อน
ครับ
คือที่จริงแล้วนะ ผมมาเนี่ยก็ด้วยความเป็นห่วงในเรื่องของแรงงานเมียนมาด้วยนะเพราะว่า เราในประเทศไทยเราเนี่ยมันจะต้องมีสิทธิความเป็น มนุษยธรรมเนี่ยในเรื่องของ ILO ที่เขากำหนดค่ามาตรฐานนะเราไม่ได้ด้อยค่าใครและเราต้องดูแลเขาอย่างดี
သူကအလုပ်သမားကိစ္စလည်းအားလုံး
โบรกเกอร์มาเก็บเนี่ย ให้โบรกเกอร์มาเก็บเนี่ยก็จะทำให้แรงงานของเมียนมา
ဒီခါမှာပဲထားလေးရှိနေခြင်းအဖြစ်အကြောင်းလည်းအဲ့လိုမျိုးမှာလည်းကျမတို့ကပို့ပြီးတော့ကုန်ကျစရိတ်သက်သာစေတယ်
แล้วก็เมื่อจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเนี่ยรัฐบาลพม่าก็ไม่ใช่ได้เงินจากส่วนนี้นะ แล้วก็ทำให้เขาต้องไป
ဒီလိုမျိုး
ชำระหนี้
ဟာပေါ့
ต้อง
ကုန်ကျစရိတ်တွေကောက်
เกินสัดส่วนที่เขาจะอำนวยความสะดวก
သူဟိုပါပေါ့ဟိုမလိုအပ်တဲ့နေရာတွေမှာပို့ပြီးတော့ဒါ คนรับที่มีค่ะ
พูดเรื่องอย่างนี้ตรงนั้นก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของเรื่องสุขอนามัย เรื่องเวลามาแล้วเป็นลมเป็นแรงอะไรพวกนี้แต่ว่าที่นี่โอเคการถ่ายเทอากาศดีอะไรดี
แต่ก็ยังมีค่ะท่านค่ะยังมีวันละคนสองคน
แน่นอนใน
มารายงานบางที่ก็มาต่างจังหวัดก็เดินทางไกล
นี่ถ้าผมจะถามก็ตอบไม่ได้หรอกก็ต้องบอกว่าแล้วแต่นายเขา ผมจะถามว่ามันจะทำให้รวดเร็วขึ้นทำยังไงได้เขาตอบไม่ได้หรอกเขาต้องตอบว่าแล้วแต่รัฐบาลเขา
ท่านก็
เนี่ยเห็นไหม
เหมือน
ทางช่องธรรมชาติน่ะมันเป็นเรื่องของทหาร เห็นไหมแล้วช่องธรรมชาติ800กิโลเนี่ยจะเอาที่ไหนไปอยู่ เห็นไหม คือเราเนี่ยเราเห็นหมดแต่ว่าวันนี้เราต้องการแก้ปัญหาที่มีอยู่เราจะแก้ยังไงแต่ตอนนี้เนี่ยในกระทรวงเนี่ยก็เพิ่มจำนวนศูนย์ขึ้นมาแล้ว
ဒီမှာသူ
ให้มีเวร ผมอยากให้มีเวรในการทำงานคือไม่มีวันหยุดเลย
ဒီလိုမျိုးပဲ
แต่ให้มันหมุนเวียนกัน
ပိတ်ရက်မရှိဘဲနဲ့လုပ်ပေးစေချင်တယ်
แล้ว
အဲ့ကြတော့နိုင်ငံလည်းနေ
การไปจ่ายเซเว่นนะมันจะต้องไปเชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างเซเว่นกับศูนย์เนี่ยพอแรงงานคีย์ข้อมูลเพราะว่าจ่ายศูนย์ CI เชียงใหม่อย่างเนี้ยมันก็ลิงก์เข้ามาข้อมูลของเมียนมาที่เชียงใหม่ว่าในขณะนี้
เชียงใหม่ใช่ค่ะ จะเข้าแต่เข้าของแรงงานนะคะ
เขาถูกไงว่าที่ลำปางตอนนี้ณวันนี้เข้ามากี่คน แล้วก็จะต้องลิงก์ข้อมูลกับให้จัดหางานเขาได้ด้วยเพื่อตรวจสอบ balance ข้อมูลไง วันนี้เรารู้เลยนะ
ညီမလည်းမသိ
မသိဘူးလေ7သွင်းတာ တော့ မသိဘူး
กี่จังหวัดในภาคเหนือกำลังจะมาที่นี่
နော်7ပိုင်းကျွန်တော် တို့ကလုပ်
เพราะ running มันมีอยู่เราก็จัดกลุ่มเลยอย่างวันนี้เรามาอย่างเนี้ย17
မသိရ
จังหวัดเนี่ย ทางเข้าเนี่ยจัดโซนเลย กลุ่มลำพูนกลุ่มเชียงรายกลุ่มพะเยาอย่างเนี้ย
แต่ส่วนใหญ่ต้องเช่าทั้งหมดแล้วค่ะ
ไม่
ที่ไหนบ้าง
เพราะข้อมูลมันลิงก์ได้มาแล้วนี่อย่างลำปาง100 คนอย่างเนี้ย ลำพูน200 คนเชียงราย100 คนวันเนี้ย ที่จะนัดวันนี้มันมีคิวอยู่แล้วไง
ညီမတို့စခန်းထဲမှာဝင်တဲ့ဟို
ระบบซอฟต์แวร์ใหม่ไง
ဆော့ဝဲတဲ့ဒီရ
มันต้องไปทำซอฟต์แวร์ใหม่ไง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็อย่างบัตรประชาชนอย่างกรณีเมียนมามาเนี่ยจะเอาสัญชาติไทยเขายังจัดหมวดหมู่บัตรเลยขึ้นต้นในเลข0ขึ้นต้นในเลข5เลข6เลข8พวกผมเนี่ยเลข3เลยเนี่ยมันจัดหมวดหมู่มันรู้
တရက်ရှိနေတယ်နည်းနည်းပေါ်
ตอนนี้สถานการณ์เชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ ยอดลดลงนะคะแบตก็ยังไม่เต็มเลย
แต่ว่าถ้าทำไม่เรียบร้อยเนี่ยต้องปิดนะ ยกเลิกหมดเลยไปทำเมียนมาเลย
จะต้อง เปิดให้เข้ามาเช็ค มารับคิวเนี่ยเท่าไหร่
มา
นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องนะครับ ชื่อผมผิดนะครับ ประธานคณะกรรมาธิการหรือ ร้องเรียนด้วยวาจานะครับ แล้วก็ปัญหาเนี่ยใกล้เคียงกัน ทั้ง4ศูนย์หลักเนี่ยเรายังไม่ได้มาในพื้นที่นะครับ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าที่เชียงใหม่นั้นเนี่ยมัน ไม่สอดคล้องกัน ไม่ได้สัดส่วนกันจำนวนศูนย์กับ กำลังในเรื่องของการต่อครม.นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ เดี๋ยวไปเชิญ
ဟိုဟာဒီဒီကြီးမင်းတို့အနေနဲ့ပေါ့မြန်မာလုပ်သမားတွေလည်းလုပ်သမားကိုစားအစားလာတိုးတဲ့တဲ့တူတူပဲခင်ဗျားလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်တဲ့ဟုတ်ကဲ့ဝမ်းသာနေပါတယ်တဲ့
มีตัวแทนของกระทรวงแรงงานมาด้วยนะครับ มีท่านผู้เชี่ยวชาญมาในนามของท่านอธิบดี จัดหางานนะครับ ก็ได้รับฟังประเด็นข้อสรุปปัญหาว่า ในส่วนของ คนทำงานในเรื่องของแรงงานเมียนมาเนี่ยที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ที่นี่ครับ เราก็จะไปดูในเรื่องของการ ที่จะมาเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ว่าเราจะไม่เกิดขึ้นได้ยังไง แต่สมมุติว่ามีในเรื่องของการที่อำนวยความสะดวกอย่างนี้ มันเป็นความสมยอม เพราะฉะนั้นความสมยอมเนี่ยต้องอยู่ในพื้นฐานไม่ลิดรอนสิทธิของบุคคลอื่นที่เข้าคิวนะครับ อันนี้ก็จะต้องไปดูกัน แต่ว่าในหลักๆก็จะไปดูในเรื่องของเชิงนโยบายว่าเราจะมีการเจรจาในนามของท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานของไทยกับรัฐมนตรีแรงงานของเมียนมาเนี่ยว่าสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในแรงงานเมียนมาในประเทศไทยนั้นเนี่ยเราจะนำวิธีการในการที่จะมาแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีใดบ้างห้ามให้เพิ่มขึ้น 2 พัฒนาระบบไอทีให้ทันสมัย 3 ในเรื่องของการ มีการเจรจากันระหว่าง รัฐบาลเมียนมาเพื่อที่จะเพิ่มอัตรากำลังของแรงงานของเมียนมามาชดเชยหรือทดแทนของแรงงานกัมพูชา ซึ่งก็น่าจะถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่น่าจะ ทดแทนกันได้ดีกว่าของศรีลังกาหรือว่าของสปป.ลาว เนื่องจากเขามีน้อย จังหวัดทั้ง5เสือเนี่ยก็จะมารับฟังให้ข้อมูล เราก็เห็นสภาพปัญหาในเรื่องของระเบียบข้อกฎหมาย มติครม.นะครับบางเรื่องมติครม.เนี่ยดำเนินการสั่งการมาเนี่ยแต่ในเรื่องของการดำเนินการ การปฏิบัติตามมติของครม.นั้นเนี่ยยังไม่สอดคล้องกับมติครม.เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาที่ไม่สอดคล้องกับมติครม.เนี่ยก็คงจะต้องนำเรียนให้ครม.เข้าไปทบทวนใหม่ ไม่ใช่ว่าพอถึงแก้ปัญหาเนี่ยจะต้องเพิ่ม ประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงาน
อืม
จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้นายจ้างและก็ลูกจ้างเนี่ยได้รับรู้ในเรื่องของการเข้ามาในศูนย์ CI นะครับแล้วเรายังมีมติครม.อีกหลายเรื่องในการที่จะรองรับในเรื่องของการที่จะพิสูจน์สัญชาติก็ดีนะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายรวมๆเกือบ2 ล้านคนนะครับ
อืม
ซึ่ง แล้วก็ในศูนย์การปฏิบัติเนี่ยมันมีข้อจำกัดมากอย่างกรณีรัฐบาลเมียนมาเขาเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของคน เห็นใจกันเพราะว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยเราก็ มาดูในเรื่องของสิทธิพื้นฐานในเรื่องของแรงงาน เราไม่เกี่ยงว่าเป็นแรงงานชาติใดนะครับ แต่ว่าเมื่อในส่วนของคณะกรรมการการแรงงานเรามาเนี่ยเราก็จะให้สิทธิ์เราให้โอกาส แล้วก็ภายใต้พื้นฐานของสิทธิมนุษยชน ไม่มีการค้ามนุษย์ ไม่มีการ ใช้แรงงานอันนี้มาหาผลประโยชน์อะไรอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มโบรกเกอร์ก็ดี ในเรื่องของการบริการก็ดี ถ้าติดขัดที่ไหนนะครับ ถ้าแก้ไขได้ทันทีก็ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขทันที ในเรื่องของปัญหาการแออัดเช่น ปัญหาเรื่องขยะ ปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายของคนงานที่มาอาจจะเจ็บป่วยเป็นลม เขาจะต้องประสานพื้นที่อย่างไร ปัญหาเรื่องความปลอดภัยอื่น ปัญหาเรื่องยาเสพติด ปัญหาเรื่อง การโจรกรรม การลักเล็กขโมยน้อยอะไรพวกนี้เราก็ต้องฝากทางท่านผู้ว่านะครับแล้วก็ห้าเสือแรงงานว่าเราจะดำเนินการอย่างไร เดียวที่ดูแล 17 จังหวัดภาคเหนือ ซึ่งค่อนข้างที่จะมาก เพราะฉะนั้นเราก็ฝากว่าถ้าเป็นไปได้ไหมเรามีรถโมบายในการที่จะเอารถโมบายเนี่ยไปแถวชายแดน เช่นแม่สอดแม่สายอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นจะต้องให้แรงงานผู้ใช้แรงงานเขาวิ่งมาที่นี่ครับ ลดความเสี่ยงอุบัติเหตุ เป็นการเพิ่มเวลาให้นายจ้างที่ลูกจ้างได้อยู่กับพื้นที่ มากขึ้นอะไรประมาณนี้
ဟုတ်။